ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับแฮชแท็กกลับมาเล่นเหมือนเดิมนะจ๊ะ ซึ่งเกมนิกกี้โอ้โมบินิกกี้สามนิกกี้มหัศจรรย์นะคะ พูดชื่อผิดก็ขออภัยนะ ก็พลอยก็เคยเล่นมาประมาณสักหลายปีที่แล้ว ประมาณสักป.3 ป.4 นะคะ ไม่รู้นิกกี้มาตอนไหนนั่นแหละแต่ มันก็ป.3 ป.4 ได้แล้วนะ เดี๋ยว อันนี้เป็นโทรศัพท์ใหม่ก็เลยแบบของมันดูแบบ มันของมันดูแบบไม่เยอะอะ ก็มันเป็นโทรศัพท์ใหม่นะคะ เพิ่งโหลดได้ไม่กี่สัปดาห์นั่นเอง โอเคนะคะ เราจะมาทำภารกิจชมรมคนสานฝันเฮ้ย ลิ้นพัน โอเค เราจะไปเยี่ยมเยือนคนอื่นก็คือ อ๋อยอ่านไม่ออกเดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกันนะ อันนี้เราเพิ่งสำเร็จมา นี่ สุ่มเลย เกลือ โอ้ได้มาอันหนึ่งแล้ว เดี๋ยว เราต้องได้อีกอันหนึ่งเอ้ย อีกกี่อันอะ อีกประมาณ3อันแล้วกันนะ อัพเฉย โอเค น่าจะครบแล้วมั้ง นี่ฉันก๊อต3อัน แต่มันขาดอีกหนึ่ง เยี่ยม อ๋อ ถูกแล้วแหละ อ๋อ เยี่ยมมากจ้า อันแรกก็สุ่มได้ เดี๋ยวกดผิด อันต่อไปสุ่มตัด เฮ้ย เราได้แล้ว ชมรมสานฝันอ้าว อะไรอะ อุปกรณ์ไม่เพียงอันไหนอะ เอ้า ไม่ได้สวยอะ ไม่ดีเลย ต้องสุ่มต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โอเค บ้านเราไม่มีเกลือแล้ว โหได้เงินแสนแล้ว อะไรอะดีไซเนอร์ปลดรักใหม่ ยาซูนะคะ มาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปหา ดีไซเนอร์นะจ๊ะ ดีไซเนอร์ยาซู อะไรอะ หาจากไหนเนี่ย เห็น quest โดย request ของ ชุมชนอ้าว อะไรวะ เยี่ยมชมคนอื่นก่อนแล้วกันนะ ไหนแล้วอ่ะ ไง ยาชู ไหนดูซิไหนวะ นี่ยาชู สวัสดีฉันคือเลขารัฐมนตรียาชูมีอะไรให้ช่วยไหมเธอเป็นดีไซเนอร์เหรอเนี่ย เดี๋ยวเราไม่อยากอ่านนะเรื่องอ่ะ ปึ๊บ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  เร็วเร็ว ยังไม่เสร็จอยู่เหรอเนี่ย เรื่องยาวจริงๆ อ่านหยาบเลย ดาวไม่เพียงพอ เราต้องไปประกวด แสงดาว แล้วอันนี้กระต่ายสีชมพูล่ะ ต้องออกแบบ โอ้ยปวดหัวเลย ยาชูเดี๋ยวค่อยมานะจ๊ะขอไปเยี่ยมชม ของ เอาแล้วเสียได้แหละโอ้ย แต่มันยังไม่ได้เห็นโดย request ของ อะไรวะ ยังมีจดหมายด้วยหัวใจของโมโม่ ว้าวได้มาแล้ว ได้เพชรอีก10ดีเราจะสะสมเพชรเดี๋ยวคอลเลกชันอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาซื้อดีกว่า Oh my god เสียเพชรอีกแล้ว ทำอะไรก็ต้องเสียเพชร โอ้แพ้ เปลืองเพชรเปล่าๆ อะไรแล้วอ่ะ อ๋อใช่ไปเยี่ยมเยือนนี่ยาชู อ้ายเหลืออีกอันหนึ่งแต่ไม่อยากเสียเพชรอ่ะ เพชรเราต้องเหลือ100แล้วเนี่ย ซื้อเลย แล้วก็ ชนะ เอ้า ชนะเฉย โห ชนะเฉยเลย ไหนแรกของรางวัลล่ะ สีขาว แลกถูกหรือแลกผิดวะ อ่ะ ลืม เดี๋ยวไปชมรมสารเหมือนเดิม นี่ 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 เด้เด้ ปึ๊บ ปา แต่สีเดิม ดาวไม่พอ กูจะบ้าตาย เอ้า ชิปแล้ว แล้วเนี่ย งงไปหมดแล้ว เดี๋ยวเรียนรู้ภารกิจแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มีเรื่องต้องให้เสียเพชรประจำเลย อู้ อุ้ยส่งได้แล้ว จบได้แล้ว เมื่อกี้เราได้แหละ ลืม โอ้ ลืม หมูนี่เราได้นี่มาอีกแล้วเหรอเนี่ย ส่งหัวใจให้เพื่อน5 ครั้ง แล้วก็ส่งแล้วนะ นี่เราไม่รู้จะแต่งอะไรก็เพิ่งเล่นน่ะนะ นี่ชุดจีนจุดจีนนะผวนเอาเองนะ นี่แค่นี้จ้า โหดไหมล่ะ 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 โอ้ย นี่ห้องปริศนา เหนื่อยตั้งวันหนึ่งเราจะสุ่มได้อีกรอบ ได้ตัง 100,000 ตามที่เราต้องการ โอเคนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย